ตื่นเต้นมากพอรู้ว่าพี่อ้ำมาคือทุกอย่างเปลี่ยนไปพริบตาไม่ว่าจะการแต่งกายพื้นเก้าอี้อะไรคือแบบตื่นเต้นมากขอบคุณพี่อ้ำที่แบบว่าเสียสละเวลามาแล้วก็ขอบคุณที่เห็นถึงความสามารถของหนูโดยที่แบบแกก็ยังงงๆอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเราเราคิดว่ามันเกินฝันนะที่แบบว่า
ยอดยอด
เกินฝันทุกวันนี้หนูแบบเฮ้ยวันนี้พี่อ้ำวันนี้พี่นุ่นวันนี้พี่ยุ้ยวันนี้พี่พุทธวันนี้คือหนูนั่งมองใบหูพี่ๆเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะหนูแบบโอ้โหใครวะเนี่ยมาได้ยังไงเนี่ย
พี่อ้ำ
คือการว่าเทศกาลเจนนี่เป็นการรวมซุปเปอร์สตาร์ระดับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนดัง
บ้านเรา
ยินดีมากค่ะยินดีขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าขายให้มันดีขึ้น พูดดีเนาะพูดดี
แต่ว่า และอีกดราม่าหนึ่งก็คือเรื่องที่แบบอ่ะพออ้ำไปเนาะก็จะมีการเอาบ้านดาราไปเออไปแบบว่าเอาบ้านดาราคนนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้ไปเทียบกันแต่บ้านคนซื้อคือแบบเป็นลูกกระต๊อบบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราเห็น
ยังไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็น
ดราม่านี้ไหม อ่าประมาณอย่างนั้นน่ะ
โอ้ โอ้โหปกติเลยค่ะอันเนี้ยถ้าทุกคนมองการไกลคือต่อให้เราไปเข้าห้างสรรพสินค้าเจ้าของห้างก็รวยกว่าเรา
อืม
โอ้แกมันก็เป็นเรื่องปกติเอาเป็นว่าสบายใจที่จะซื้อหรือเปล่าถ้าซื้อแล้วไม่สบายใจก็ไม่ต้องไปซื้อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ก็คือปล่อยวางเนาะนานาจิตตังแล้วแต่คิด
พยายามปล่อยวางมากเพราะว่าพอมันพอมันเครียดเยอะๆมันทำให้อะไรไม่สนุก
อืม
แสดงว่าช่วงนี้เจนนี่ไม่เสพดราม่าเลยเหรอ
ไม่ยอม เสพอ่านบ้างแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆแต่พอมันเยอะก็จะเบรก เพราะมันรายชั่วโมงอ่ะเออ
เออ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องยกเลิกออเดอร์
ค่ะ
เอาเอาเรื่องของที่เจ้าของแบรนด์มาบอกว่าโดนยกเลิกเจ็ดพันออเดอร์ทุกๆหนึ่งนาทีเอาเคสนี้ก่อนตกลงยังไงคะ
จริงๆมันเป็นคอนเทนต์แหละ
อืม
แล้วเขาก็ทักมาขอโทษแล้วใช่
เราเคลียร์กันเรียบร้อย
เคลียร์หลังบ้านเรียบร้อยแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าวันนี้คุณยิง ad ไปแล้วอ่ะคุณยิง ad ให้พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กไปแล้วอ่ะเขาไม่มาโอนคืนนะ
อืม
ซึ่งมันเปรียบเทียบง่ายๆก็คือออเดอร์ที่ยกเลิกล่ะเจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของกิจการต้องแบกรับความเสี่ยง เราเคลียร์ชัดตั้งแต่แรกว่า หนึ่งพัน ออเดอร์จะหยุดไหมแต่ทางแบรนด์ยินดีที่จะไปต่อก็ต้องแบกรับแต่ถ้าสมมติแบรนด์ไหนรู้สึกว่าแบกไม่ไหว ขาดทุนไม่โอเคชีวิตเครียดมากหนูยินดีจ่ายคืนค่ะ
แต่เจนนี่
เขาการบอกว่าเป็นคอนเทนต์นี่หมายความว่าปั้นเรื่องเหรอปั้นเรื่องโดนยกเลิกออเดอร์เหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ะก็ไม่ถึงกับปั้นเรื่องก็คือเขาทำคอนเทนต์แหละแต่จริงๆเขา happy เขาไม่ได้เครียดหรือเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็คือโดนยกเลิกเจ็ดพันออเดอร์จริง
และเขาก็ไม่ได้อยากเอาเงินคืนด้วย
ไม่แล้วเจนนี่ถามเขาไหมว่าแบบเออทำไมถึงไม่ทำให้จบคอนเทนต์เดียวไปเลยทำไมต้องมาทำสองคอนเทนต์ให้เหมือนเราโดนด่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เป็นหมื่นอันนี้คือเคสเจ้าของแบรนด์ที่ชื่อ
มันก็เป็นเรื่องของ engagement ไง
คนงงเออ
แล้วเคสนี้เห็นว่ายิว
คือก่อนหน้านี้หนูพูดกับทุกคนว่าทุกคนสามารถหาประโยชน์จากหนูได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ที่หาแล้วหนูได้รับผลกระทบไง ก็เลยต้องต้อง
ขอ
save หนูกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูตั้งรับยังไง
เคสเคสเจ็ดพันขอเคสเจ็ดพันก่อนเห็นยิวบอกว่าเขามาขอโทษที่บ้านแล้วว่าจริงๆไม่ได้เป็นแบบนั้นอันนี้คือหมายความว่ายังไง
คือเขาขอโทษที่เขาทำคอนเทนต์แบบนี้ลงไปทำให้คนมาด่าหนู
อืม
อืมเพราะว่าเห็นยิว
เพราะว่าเป้าหมายของเขาคือแค่
อธิบาย
engagement ที่ไม่ใช่เรื่องของการเอาของเงินกลับ
อ่าเพราะเพราะว่าอย่างหนึ่งที่กระแสตีกลับก็คือเขาบอกว่าจริงๆเขาทำคลิปอธิบายแล้วแต่สื่อไม่เอาไปลงกันว่ามาโยนความผิดให้สื่อทั้งที่สารตั้งต้นมาจากตัวคลิปเขา
อืม ใช่
อืม
ก็นั่นแหละก็ถ้าดูจบคลิปก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรค่ะ
อืม
แล้วเราร่วมงานกันได้อีกเหมือนเดิมไหมครับ
กับแบรนด์เนี้ยกับแบรนด์เนี้ย
เอาจริงๆอ่ะ
ขาดเลย
ถ้าแบรนด์ไหนที่แบบทำให้หนูได้รับผลกระทบทางลบอ่ะก็คิวอาจจะช้านิดนึง
อ่าแต่ก็ยังจ้างมาได้อยู่
แต่ว่า
จดไว้ทดไว้
เนาะ เออ
ทีนี้เอเจนซี่ที่ติดต่อมาที่มีปัญหารอบก่อนคราวนี้เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ
ก็คืนเงินไม่ใช่ก็ cancel ทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครไม่อยากคืนเงินก็ทักมาขอคิวใหม่ได้ค่ะ แต่ถ้าใครแบบว่าไม่สะดวกรอแล้วก็ยินดีคืนเงินให้ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เคสที่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับยกเลิกออเดอร์อะไรเงี้ยเจนนี่ตัดปัญหาด้วยการคืนเงินหมดเลยปะเพราะเห็น
อืม
ยังไม่มีใครทักมาขอเงินคืนเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาบอกว่ามันคุ้มค่ามากกว่า
อืม
พี่มันไม่มียิง ad ที่ไหนห้าหมื่นคนดูห้านาทีภายในหลักหมื่นหลักแสนนะ อันนี้ในฐานะคนทำธุรกิจนะ อันนี้คือพูดจริง ๆ เลย
เรียกว่าอ่ะอย่างแบรนด์
อ่ะอย่างอย่างเคสกกะละแมที่บอกโดนยกเลิกไปหมื่นกว่าอะไรเงี้ยแต่แม่เข้าใจ
ค่ะพี่แม่โอเค พี่แม่แกแบบใจมากเพราะแกขายได้มากกว่านั้น แกขายได้เป็นสองสามหมื่นออเดอร์ยกเลิกหมื่นเดียวเอง คือดีด้วยซ้ำเพราะบางทีของแกไม่พอ
อ่าก็คือเรียกว่าแบรนด์ของพี่ๆดาราส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ใช
ถึง่แม้จะยกเลิกออเดอร์แต่เขาไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ถูกต้องแล้วก็จะมีบางแบรนด์ที่ยกเลิกเพราะว่าส่งของล่าช้า บางแบรนด์ที่เปิด
อ่า
pre-order แล้วลูกค้าเพิ่งมารู้ทีหลังเพราะว่าไม่ได้พูดในไลฟ์
อืม
ลูกค้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันรอไม่ได้ฉันไม่อยากรอ
อืม
เขาก็ยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆกรณีปัญหาพวกเนี้ยเคสที่เราจะรับผิดชอบยอมแบบยอมรับผิดชอบให้แก้ไขให้คือเขาต้องยังไง
หนูรับผิดชอบทั้งหมดที่ทุกคนไม่สบายใจดีกว่า แต่ว่าสุดท้ายอ่ะอย่าลืมว่าหนูทำงานภายใต้โซเชียล
เออ
ถ้ามันได้รับผลกระทบก็คือต้องต้องรับผิดชอบกันตรงนี้ให้ได้อะไรเงี้ย คือส่วนตัวหนูหนูพร้อมปรับอยู่แล้วคุณบอกคุณไม่โอเคเจ็ดพันออเดอร์สามแสนห้าหมื่นบาท หนูได้เงินมาเป็นหลักล้านอย่างเงี้ยหนูก็คืนได้ แต่ว่าเพียงแค่หนูไม่ได้คุยไงเขาไม่ได้ทักมาคุยหลังบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเคสนาวินต้าที่บอกว่าโดนเอเจนซี่ยกเลิกอันเนี้ยเราเราเคลียร์ยังไงบ้าง
เอเจนซี่ครับ
ของใครนะคะ
นาวินต้า
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เออ
ขอโทษที
เอเจนซี่ที่หนูออกมาพูดในไลฟ์ว่าแบบว่าไม่ขอร่วมงานด้วยอีกอะไรอย่างเงี้
โดนเอเจนซี่
เออเออเออ
ยเพราะว่า เขาเขาเป็นแบบดีลแก๊งดาราโดยที่ไม่ได้บอกหนูไม่ได้แจ้งหนูมาแล้วดาราก็มารอที่
ใช่แล้วก็คิดบวกบวกเพิ่มบวกอะไรเงี้ย
เออ
ก็ให้คิวใหม่ค่ะ
อืม
ให้คิวใหม่เรียบร้อย เหมือนพี่นานาก็มาใหม่เมื่อคืนละ
แสดงว่าเราให้คิวนาวินต้าใหม่
ให้คิวตรงไปเลยถูกไหมไม่ผ่านใครโอเ
ใช่ค่ะ ให้คิวตรงเลยดีกว่า
อันนี้เวลาเวลาดีลนี้เราดีลผ่าน
ค
ผู้จัดการเจนนี่ได้เลยหรือว่ามีเอเจนซี่
อ่า ตอนนี้เรามีระบบเรามีระบบเข้ามา เอ่อ ดูแลค่ะ แบบว่าเป็นการกรอกลิงก์และลิงก์จะ run ตามลำดับการโอนให้เลย
อ่า
แต่เอเจนซี่คนนั้นก็คือไม่ยุ่งแล้วตัดขาดแล้ว
ก็เจอได้นะ คุยได้ แต่ว่าเรื่องงานพี่ว่าพักดีกว่า มันปวดหัวอืม
อืม
อะอย่างวันนี้เอเจนซี่ดีลมาเป็นยังไงโอเคนะ
โอเค แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังให้เอเจนซี่ทำงาน เพราะเราอยากให้อาชีพมันเกิดขึ้นกับทุกคนทุกฝ่ายแล้วก็แต่เราบอกแล้วว่าเราพูดชัดว่าขอบวกแค่แบรนด์ละหมื่นนะ
อืม
เออ
อืม
อย่างเงี้ยคือมันชัดนะคะ
เอาแสดงว่าใครหางานให้ได้เลยแต่ว่าขอบวชหมื่นเดียว
ได้เลยแต่แต่บวกแค่หมื่นเดียวถ้าบวกมากกว่าหมื่นพี่ไม่ร่วมงานด้วย เพราะว่ามันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคจนเกินไป แล้วไหนเขาต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องของออเดอร์ยกเลิก ออเดอร์ตีกลับอีกอะ
เพราะเราสร้างมาตรฐานแบบนี้ไว้แล้วเราก็ไม่อยากจะ
ถูกต้องค่ะและหนูก็แบ่งรายได้ให้แล้ว วันหนึ่งคุณรับห้าแบรนด์คุณก็ได้แล้วห้าหมื่นต่อวันอืม
เออ
อ่ะอีกเคสหนึ่ง
อ่ะ
พี่ออยก่อน
อ่ะเรื่อง หลายคนเขาเหมือนดราม่าคำพูดเราบางอันเหมือนแบบเคยพูด
ใช่ใช่อันเนี้ยหนูรู้สึก
เสียงในหัวเสียงในหัว
เอาเอาเคสจันจีก่อนก็ได้
ผิดคือ
จันจีพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีเราเป็นคนเล่นมุกติดตลกติดทะลึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้พูดต่อหน้าผู้ชายนะ จะเล่นกับผู้หญิงด้วยกันอะไรเงี้ย หนูต้องแบบขอโทษจริงๆ แล้วก็ ก็คงไม่พูดอีกแหละใครมันจะไปฝืนกระแสก็บอกว่าปรับทุกวันน่ะเราเป็นคนทะลึ่งติดตลกนั่งไลฟ์เก้าชั่วโมงพูดอะไรไปบ้างก็ไม่รู้เลยอะอะไรเงี้ยใช่ต้อง
อ่า
แสดงไอ้
ขอโทษค่ะ
กรณีเคสจันเจียเราค่อนข้างจะโดนเยอะเหมือนกันว่ามันไม่เหมาะสม
โอ้โดนโดนเยอะค่ะเมื่อคืนก็เจอพี่เขาพี่เขาบอกไม่ซีเรียสเลยไม่ซีเรียสแกอย่าเครียดนะแก
คือคุยกันแล้ว
ใช่แกบอกว่าแกอย่าเครียดนะเดี๋ยวฉันไม่ได้มาบ้านแกอะไรเงี้ย
แล้วเวลาเจอแบบเนี้ยมันขาดความเป็นตัวเองในการไลฟ์ไปไหม
ไม่ไม่ดีแล้วแหละเพราะมันพอย้อนไปย้อนมามันก็ไม่เหมาะสมหรอก
อ่า
ดีละ
แสดงว่าตอนนี้คือเคสนี้เราก็ยอมรับใช่ไหมว่าเราพูดเยอะ
โอ้โหพี่มันก็ต้องมีพลาดกันแหละคนเราเนาะ
แบบพูดแรงไปจริง
กับตัว กับตัวยิวก็โดนด้วยเกี่ยวกับเรื่องถึงไม้ถึงมือเวลากับศิลปินอย่างพี่องค์พี่อ้ำที่เอามือมา
เอามือหนูไปดมโอ้โหมือเมียไม่เป็นไรหรอก
เออไปดมอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบว่า ไม่แบบบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า
ใครๆก็อยากดมมือพี่อ้ำพี่
ไม่ให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยกับศิลปินที่มา
ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ปรับกันเรื่อยๆถ้าไม่ให้ทำอะไรแล้วก็จะไม่ทำแต่ก็ดูก่อนว่ามันมันเรื่องที่เราผิดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างหลังจากนี้การคำพูดพฤติกรรมอะไรต่างๆเราต้องมีเบรกตัวเองไหมเพื่อแบบ save ความเหมาะสมหลายๆอย่าง
ก็มีค่ะมีเบรกมีเบรกมากขึ้นแล้วก็เวลาเด็กเข้าไลฟ์ด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยเยาวชนอยู่ในไลฟ์เลยเราจะปรับพูดเพราะขึ้นอะไรขึ้นค่ะโมโหพี่เก้าวันกับ กับเทศกาลอ่ะ
เออ
อืม
เออเนี่ย
มันมันมันเป็นอะไรที่มันแบบ
คำถามที่ถามมาเนี่ยเรียงทุกดราม่าร้อยดราม่าละตัว
ควบคุมไม่ได้
เออ
เนี้ย
เหลือดราม่าหนึ่งนะ
อีกเรื่องนึงอีกเรื่อง
เหลือ
นับออเดอร์ผิดไง
เออ
เอออ่ะพี่ณวัฒน์ก่อนนะ
ดราม่าใหญ่ด้วยนับผิดถูกคนด้วย
นับออเดอร์ผิด
ไอ้ยังไงคะเคสพี่ณวัฒน์
เออยังไงคะ
คือจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องแบบสำหรับหนูอ่ะคือหนูมีการพูดในไลฟ์แล้วว่าหนูนับออเดอร์ผิดแต่ว่าหนูเองก็ไม่ได้ทักไปขอโทษเป็นการส่วนตัวเพราะว่าเราอะมัวแต่ไลฟ์อยู่แล้วเครื่องเครื่องที่หนูมีช่องทางติดต่อพี่ณวัฒน์เป็นเครื่องที่ไลฟ์
อ่า
แล้วมารู้ตัวอีกทีพี่ก็เข้าไปไลฟ์แล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเออตายแล้วเจนนี่แล้วนับผิดของพี่เขาอะไรแต่ว่าสุดท้ายนะคะการที่หนูรีบนับนับออเดอร์ในไลฟ์เนี่ยมันเป็นการนับเพื่อดึง engagement
อืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะโอนมันเป็นการเช็คระบบหลังบ้านทุกครั้ง
อืม
จะไม่มีการโอนโดยไม่เช็คระบบหลังบ้าน
พี่ณวัฒน์เข้าใจไหมลูก
แสดงว่า
ยังไม่ได้คุยเลยนะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเนี่ยตื่นมาก็มานี่เลยแต่
อ๋อ
แสดงว่า
ว่ามีการทำคลิปขอโทษไปแล้วค่ะ
โอเค
เพราะว่าเคสพอนับออเดอร์ผิดคุณก็แบบอ้าวแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนอื่นโดนมาด้วยกันด้วยไหมอะไร
หนูทำงานมาประมาณเป็นพันแบรนด์แล้วหนูนับผิดแค่แบรนด์เดียวเอง
อืม
เอาก็ถือว่าเป็นไอ้นี่เนาะจะได้รู้ไว้เออ
เป็นบทเรียน
อืม
เดี๋ยวพอไม่นับทุกคนก็จะบอกว่านับออเดอร์ค่ะนับออเดอร์ค่ะ
อ่ะ
แต่ด้านเป็นตัวใหญ่เลยนะ
พี่ณวัฒน์
เออ
ไม่หรอกแกไม่โกรธหรอก
เออ
แกก็พูดไปงั้นแหละเออ
มัน
ณวัฒน์ได้หมดถ้าสดชื่นไงแกบอกแล้ว
เออ
เพราะว่า
เขามีจองคิวเพิ่มมาไหมพี่ณวัฒน์
ยังค่ะตอนนี้แต่ว่ามีซื้อบูธเพิ่ม
อ่า
อย่างกรณีพี่ณวัฒน์
เขาบอกว่าเหมือนเรา
ปรึกษาทุกเรื่องเพราะว่าก่อนหน้านี้อยากทำธุรกิจกับพี่เขาค่ะกำลังเรียนรู้อยู่
แต่ไม่ได้ลงเอ็มยูเนาะ
อ๋อ สูงแค่เนี้ย
สาวสาวสาว
เออเห็นพี่ณวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะมีร่วมงานกับเจนนี่
ทำธุรกิจนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องดูรายละเอียดก่อน
อ่า
พี่พี่ณวัฒน์เขา ก่อนหน้านี้เขาก็บอกเออการจัดคิวอะไรก่อนหน้านี้เขามีไอ้นี่นิดนึงว่าแบบตอนนี้สภาพหมู่บ้านเหมือนซ่องโจรไปแล้วอะไรเงี้ย
ก็สามวันแรกไงคิวที่เจนนี่บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้ดีลมา มาชนกันแบบ เกือบทั้งวงการเลยอะ แล้ววุ่นวายมากแล้วหนูไม่ได้ออกไปดูด้วยเพราะว่าหนูไลฟ์อยู่ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ต้องขอโทษทุกคนนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เนี่ยมีการลงเวลาแล้ว
อืม
แล้วก็อาจจะแบบต้องคุยกับพี่ๆดารานิดนึงว่า ถ้ามา late จริงๆอาจจะต้องไปอยู่ท้ายเลยอะไรเงี้ยเพราะมันทำให้พี่ๆที่เขามาตรงเวลามันตึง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 ไปอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคำแนะนำของพี่ณวัฒน์เราก็แบบ รีบไปใช้ปรับปรุงเลยใช่ไหม
คำแนะนำทั้งของพี่ณวัฒน์และของทุกคนค่ะหนูก็ปรับตลอด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ มันมีไลฟ์ปิวด้วยใช่ไหม
ไลฟ์ปลิวเพราะว่าคำต้องห้าม คุมหิวเอยลีนเอยอะไรอย่างเงี้ยมันพูดไม่ได้ค่ะแล้วก็การขึ้นสินค้าที่ไม่มีตะกร้าอย่างเงี้ยมันมันพูดไม่ได้
อืม
เราเคยโทรไปหาเขาเลยใช่ไหมครับ
ไม่
สบโทรมา
ไม่ใช่ไอ้คำต้องห้ามไม่เกี่ยวกับสคบค่ะคำต้องห้ามเป็นเรื่องของ
อ๋อ
TikTok และหนูมีระบบทีม TikTok นั่งอยู่แล้วแต่ที่ทางสคบโทรมามันจะมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่เขา
อ่า
overclaim ในไลฟ์
อ่า
พูดพูดสรรพคุณเกินจริงและตอนนี้หนูก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ
ห้ามพูดเกินจริง เขียน
เขียนติดไว้แล้วก็มีการเซ็นสัญญา ทุกแบรนด์ก่อนขึ้นไลฟ์
อ๋อว่าว่าพูดอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง
แล้วก็ห้ามใส่สารอันตรายห้ามอะไรเงี้ยก็คือจ่ายร้อยล้านถ้าทำผิดกฎ
โอ้แสดงว่าข้อความข้อความเตือนจาก
เพื่อให้
โอ้ยลูกค้าเขาให้ใจเราแบบนี้เราก็ต้องคัดถ้า
สคบเรา
อืม
ถ้าคุณไม่ใส่สารนะจ่ายพันล้านคุณก็จ่ายได้ถ้าคุณมั่นใจในสินค้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนตอนนี้มีกฎเหล็กอะไรขึ้นมาอีกไหมเพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมา
ก็มีเรื่องของนี่แหละค่ะการเซ็นสัญญาเรื่องของการห้ามพูดคำโน่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะขอเรื่องเรื่องเวลานิดนึงบางทีพอมันมันมันครบสิบนาทีห้านาทีอย่างเงี้ยแล้วทุกคนแบบหนูเข้าใจว่า airtime มันน้อยนิดนึงแต่พอมันมัน late ไปคนละสิบนาทีร้อยคนอย่างเงี้ยก็ร้อยนาทีสำหรับคิวหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
กฎการร่วมงานมิ่งยังเจนนี่หรือว่ามันต้องมีเรื่อยๆในแบบดูไปเรื่อย
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
ไปเรื่อยค่ะอยู่กับที่ไม่ได้หรอก
ๆคือตอนนี้คิวมันยาวถึงสิ้นเดือนนี้แล้วเหรอ
มี
สิ้นปีค่ะอืม
สิ้นปีเลย เราตั้งใจว่าจะไป เช่าโกดังทำใหม่ไหมหรือยังหรือว่าที่บ้านเราจนถึงสิ้นปี
โกดังด้วยแล้วก็กำลังคิดอยู่เลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคิวหลังๆสมมติกระแสมันตกใช่ไหมเราลดราคาแน่นอน
อ่า
อ่า
มันอะไรก็ได้ที่ได้กำไรร่วมกันน่ะ เออ
อย่างอย่างบางทีเจนนี่มีเกรงใจไหมอย่างพี่ดารามาไลฟ์
เกรงใจทุกคนเลยค่ะถ้าสังเกตหน้าหนูในอะไรคือไปแล้ว <laughs> ความสดใสหายไปแล้วเพราะว่าเฮ้ยทำไงดีนะ
เออ
ความเกรงใจหมายความว่ามันมีเรื่องที่ทำให้เราเกรงใจแล้วไม่กล้าที่จะแบบ
มีบ้างมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นคือการที่หนูออกมาโพสต์ว่า
อืม
ถ้าไม่ได้ไม่ได้คิวพี่ๆอย่าเพิ่งเข้ามานะเพราะว่ามันมีก็มีหลายท่านที่เข้ามาไลฟ์แบบไม่ได้คิวอะไรเงี้ยบางทีทางโครงการที่จอดรถก็ไม่พอที่ต้อนรับก็
อ่า
อืม
ไม่ไม่มากพออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจที่ดูแลไม่ทั่วถึงแต่ถ้าคิวมันรันไปตามนั้นเราดีใจมากไม่ว่าจะเป็นของกงของกินอะไรเราพร้อมเราพอดี
อืม
อะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่มีปัญหากับทางโครงการหมู่บ้านใช่ไหม
ไม่มีเขาชอบมากค่ะเขาบอกว่าโครงการเขาเป็นโครงการที่ดารามามากที่สุดในประเทศไทย
ๆแต่บ้านเจนนี่มีหลังเดียวไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มีหนูเข้าอยู่แค่หลังเดียวแต่ถ้ามีลูกบ้านหนูคงต้องย้ายที่ไรค่ะ
อ่ะขอ ขออีกหนึ่งประเด็นดราม่าของพี่เมย์วาสนา
อีกเรื่อง
ค่ะ
ที่พูดถึงเรื่องเอ่ยชื่อแจ็คสันหวังกับแบมแบม
เกี่ยวกับดึงตัวศิลปิน
คือ
งานด้วยกับศิลปินอินเตอร์
อุ้ยถ้าถามเราเราก็อยากเจอ เราก็เด็กคนหนึ่งที่อยากเจอดาราศิลปินระดับโลกระดับประเทศค่ะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะพอพูดไปแล้วมันมีดราม่าต่อไปก็ไม่พูด ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง ที่พี่เมย์จะทำไม่ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ
แต่เขาบอกว่าเราไม่ทำให้ได้ก่อนล่ะเราค่อยมาพูด
มันเหมือนกับว่าเป็นการ
เหมือนเราไปเคลมอ่ะ
บิ้วยอดเพื่อแบบว่า
ไม่หรอกเอาจริงๆอ่ะพี่เมย์เขาดีลไว้ก่อนแล้วด้วย
อืม
จริง คือเขาคุยแบบ
เขาดีลไว้ล่วงหน้าแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเราเขามาบอกเราตรงไลฟ์ใช่ไหม
ไม่เขาดีลแบบว่าคือเขาแบบมีการเช็คอะไรอย่างนี้แบบหลังบ้านบ้าง แต่ว่าได้ไม่ได้ก็เราไม่รู้ แต่ว่า
อ๋อ
เราเห็นถึงศักยภาพของพี่เขาเขาคือทำงานระดับแบบพันล้านหมื่นล้านอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้อยู่ดีๆมาอ้างชื่อ
ไม่ใช่ค่ะเขาคือเขาคุยเขาเขาคุยกับเลขากับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมันมีดราม่าทุกคนไม่ต้องห่วงเราไม่ฝืนกระแสค่ะ
แล้วจะมีรายชื่อคนไหนที่เป็นแบบระดับโลกมาให้เราช็อกช็อกอีกไหม
ต่อไปถ้ามีอาจจะต้องเซอร์ไพรส์แทน
วิ
ก็คืออาจจะไม่บอกก่อนละ
ไม่บอกก่อนแต่ว่า
เพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายอะ ถ้าศิลปินระดับโลกหรือว่าระดับประเทศ ถ้าเป็นคนที่คุณรักแล้วก็ตัดสินใจมาเจนนี่เชื่อว่าคุณต้อง support
เออ
ถ้าคุณรักจริงเขาจะตัดสินใจทำอะไร เราต้องยอมรับการตัดสินใจของเขานั่นคือเขาคิดมาดีแล้ว แล้วมันคือรายได้ของเขา เขามานั่งข้างเจนนี่อย่างเงี้ยสมมติว่าพี่อั้มอย่างเงี้ยนั่งข้างเจนนี่แต่เขาได้แบบ ยี่สิบล้านสามสิบล้านแค่สิบนาทีอ่ะมันก็คือรายได้ของพี่อ้ำและพี่อ้ำเขาก็ชอบทำบุญทำนู่นทำนี่เรามองว่ามันเป็นการ
อืม
support ซึ่งกันและกันดีกว่า
ครั้งหน้าแบบ
อ่ะอย่าง
หนูคือหนูเอาจริงนะคนที่
ศิลปิน
ทุกคนต้องถามตัวเองก่อนว่าที่ทุกคนอคติหรือว่ารังเกียจหนูหรือว่ารู้สึกว่าการมาหาเจนนี่แล้วมันลดเกรดคุณตัดสินจากอะไร
อืม
ตัดสินจากหน้าตาเหรอตัดสินจากพฤติกรรมที่ผ่านมาหรือว่าตัดสินจากอะไรหรืออคติ เพราะถ้าวันนี้ถ้าคุณมองโลกในแง่บวกเจนนี่กำลังช่วยขับเคลื่อนนะพี่หนูเอารายได้ออนไลน์ไปให้ออฟไลน์วันละหนึ่งล้าน หนูทำบุญไปแล้วเกือบสิบเก้าล้านเพราะอยากให้ทุกคนยอมรับและเข้าใจ และการซื้อของซื้อมาขายไปไม่ได้บังคับเลยว่าคุณต้องซื้อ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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างเรื่องทำบุญก็มีเหมือนคนน่ะเขาบอกว่าเราอ่ะไปบอกว่าอุดหนุนเขาแต่พอเขาอ่ะอุดทำทำอะไรไปหมด
ตอนนี้
โอ้หนูเหมาประมาณเป็นพันล้านเลยค่ะ
แล้วแต่เราอ่ะ แต่เราไม่ตอบแชทเขาเขา
แชทไม่พี่ไม่เป็นอย่างนี้ด้วยค่ะบางร้านอ่ะหนูรอตอบแชทไม่ไหว
อืม
เขาขายของอยู่เราบอกอ่ะพี่เหมานะเขาก็เงียบไปกลับมาอีกทีก็คือสี่ทุ่มห้าทุ่มบางทีเราไลฟ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต้องขอโทษด้วยแล้วก็ถ้าใครได้รับผลกระทบจากการไปเหมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสมทบให้
จากประเด็นสองร้อย สองร้อยแก้วน้ำอะ
ร้อยแก้วร้อยแก้ว
ตอนนี้มีติดต่อพูดคุยอะไรกันยัง
ที่บอกเราเรา
ไม่
ไงบ้าง
ยังค้างจ่าย
ยังไม่ได้คุยหนูยังไม่รู้เลยว่าใครแต่ว่ามีแฟนคลับหนูไปช่วยจ่ายไว้ก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเขาส่งเบิกให้
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยอ๋ออ๋อ อ่า
เพราะว่า
อ๋อ
ใช่
เหมือนกับว่าเจ้าของแม่ค้าเขามาทวงว่ายังค้าง
ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะ
ร้อยแก้ว
มันพอไปเห็นแชทอ่ะเจนนี่ทักไป ไม่รู้ร้านเดียวกันไหมคือทักไปแล้วเขาไม่ได้ตอบหนูประมาณสองชั่วโมงเขาขายของแหละ
อืมอืมอืม อืม
เข้าใจหมดค่ะแต่ว่าแชทมันเยอะจริง
อันนี้ต้องเจนนี่ต้องให้ทีมงานช่วยดูแลไหมเพราะว่า
ๆไม่ถ้าอย่างนั้นก็คือไม่เหมาแบบออนไลน์แล้วก็ส่งทีมลงพื้นที่อย่างเดียวแล้ว
ก็ให้น้องไปลงพื้นที่
ตอนแรกที่อยากเหมาออนไลน์เผื่อบางตลาดเราไม่ได้ไปไง
เออ
อ่า
ก็อยากช่วยทำ
เขาก็เออแต่ว่าไม่ดีกว่า
อืม
อ่าเรื่องสคบ
ค่ะ
ที่โทรหา
ดีแล้วค่ะที่โทรมาเพราะว่ามีหลายเรื่องเลยที่หนูไม่รู้ มีอีกหลายเรื่องเลยที่หนูไม่ไม่รู้ว่ามันพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีมาก
ที่เตือนว่าอ่าเตือนว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะยินดีแล้วก็ถ้าไหนผิดพลาดไปแล้วก็รับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อืม
ถ้าอันไหนที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เดี๋ยวจะวางระบบให้ชัดเจนได้รับมาตรฐานมากขึ้น
ตอนนี้คนจับตามองทุกภาคส่วนเลยเพราะว่ามันเป็นเจนนี่ fever จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องภาษีด้วยอะเรื่อง
ยินดีค่ะ
เออ
ภาษี
ภาษีนี่มันเป็นเรื่องแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบ
หนู สรรพากร
ระหว่างคุณกับสรรพากรอ่ะคุณว่าใครติดต่อเจนมาก่อน สรรพากรอยู่แล้ว
พี่ว่าเจนบอก
หนูว่าไปคนไปหาเขาก่อนด้วยซ้ำ
เออ
เออ
เพราะว่ากลัวอยู่
มันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะรายได้ทุกอย่างที่ทางพี่ๆดาราหรือว่าทางร้านโอนให้เนี่ยเข้าบริษัทร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โปร่งใส
การที่เราเข้าบริษัทนั่นคือการที่เราจ่ายสรรพากรแบบถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ไม่รับเงินสด
แสดงว่าหลังจากเนี้ยพี่ดา
รับเงินสดก็เอาเข้าบริษัทเพราะพี่ณวัฒน์จ่ายเงินสดจะมีดราม่าอีก
อ่
เออ
แต่ว่าก็ภายใต้บริษัทของ
า
Miss Grand International
อ่าอ่าแต่ว่าหลังจากนี้คือถ้าใครที่จะมาไลฟ์กับเจนนี่กฎมันจะต้องเยอะขึ้นถูกไหม
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็เงินที่จะต้องจ่ายหากเกิดความเสียหายก็จะเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งตอนนี้คือเงินยอดเงินคือร้อยล้านเลยเหรอที่ลงไปในสัญญาถ้าที่เสีย
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าทำผิดกฎ
ถ้าทำผิดกฎเพราะว่าถ้าคุณมั่นใจในตัวสินค้าคุณจะไม่ทำผิดกฎแน่นอน
ถ้าทำผิดกฎ
ตอนนี้เจนนี่ก็พยายามอุดรอยรั่วทุกอย่างเพื่อไม่ให้มีปัญหา
พยายามทำไปเรื่อยๆอุดไปเรื่อยๆค่ะทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าทุกอย่างมันกลับสู่สภาวะเดิมหนูก็แค่ได้ไปกินข้าวไปเล่นกับลูก
เออ
เพราะตอนนี้หนูไม่มีเวลาเล่นกับลูกเลย ไม่มีเลยนี่หนูเอามาด้วยเพราะหนูอยากนั่งรถกับเขา
เออ
สามีน้อยใจไหม
สามีก็นั่งอยู่กับหนู
เออ
ทุกวันนี้นอนกี่ชั่วโมงแต่ละวัน
นอนสามชั่วโมงค่ะ
แต่เสียงเราไม่ไหวแล้ว
เก้าวันแล้วมันเออมันก็มันก็ไม่พอหรอกแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็จะเริ่มดึงดึงพี่ๆอินฟูหรือว่าพี่ๆดารามาแล้ว
เก้าวันแล้วที่นอนมาอย่างนี้ ช่วยไลฟ์
ต่อให้ไม่ได้มากับสินค้าก็มา support หนูแหละ
อ่ะ
เรากลัวว่าเราจะไม่สบายไหมมันจะแบบเพราะว่าเหมือน
พยายามค่ะพยายามหนูกินคอลลาเจนวันละสิบแบรนด์น่าจะโอเคอยู่
เออ
กินวิตามินซีสร้างภูมิคุ้มกันวันละสิบเจ้าอย่างเงี้ยมันก็โอเค
ตอนนี้คนอยากเกิดเป็นเจนนี่แล้ว
จริง
เขาหาเงินได้ง่ายมาก
โอ้ย มันก็มีทั้งคนที่อยากเกิดและมีคนที่อยากเปลี่ยน
เจนนี่แล้วที่บอกว่าถ้าพันล้านอ่ะถ้าเราได้พันล้านเราจะซื้อโรงแรมให้ลูก
ซื้อบ้านหนึ่งหลัง
เออซื้อบ้าน
อ่ะบ้านเหรอไม่ใช่บอกว่าโรงแรมปะ
ไม่ไอในโรงแรมเป็นธุรกิจที่เจนกับยิวอยากทำมานานแล้วแต่ว่าบ้านเนี่ยก็คือซื้อตอบแทนให้ในวันที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นี้ก็จะแจกบ้านหนึ่งหลัง
ไม่ใช่บ้านบ้านที่เราจะซื้ออะถ้ายอดขายเราพันล้านอ่ะ
พันล้านภายในเดือนนี้ก็ให้บ้านหนึ่งหลังวันที่สิบเอ็ดนี้
ไม่ที่เหมือนเราพูดในไลฟ์ว่าจะให้ซื้อให้ลูกเราสองคนอ่ะ
อันนั้นโรงแรม
เออโรงแรม
ใช่อันนั้นจะทำโรงแรมในอนาคตค่ะอยากเพราะว่าหนูจบการโรงแรมมาแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหนูว่าตอนนี้เงินในอากาศมันมันมันคุ้มค่ามากกว่าเงินที่มันเป็นออฟไลน์อะ
เจนนี่พี่ขอถาม
ตอนนี้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะคุณแม่ไหมตอนนี้คุณแม่รับสายหรือติดต่อได้
ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
ค่ะ
ก็ยัง
สามล้านบาทคุณแม่รับหรือยัง
ยังยังไม่คุยกันเลยตั้งแต่หนูก็พูดไปในรายการพี่หนุ่มก็ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
เพราะว่า
ไม่ได้คุยกันแม้แต่นิดเดียวเลย
เรายังไม่ได้ติดต่อคุณแม่ไปแล้วคุณแม่ยังบล็อกเราอยู่
หนูยังไม่ปลดบล็อกแต่ว่าจริงๆหนูก็มีหลากหลายช่องทางอ๋อหนูมีการทักไปอยู่แต่ว่าแกยังไม่ตอบ
มีคนมาช่วยเป็นสื่อกลางด้วยไหม
อ๋อ
ยังไม่มีค่ะแต่หนูมองว่าไม่ต้องหรอก ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้แหละมันมันอยู่ถ้ามีคนอื่นมาช่วยมันจะไม่ใช่เกิดขึ้นจากภายใต้จิตใจของเราเองจริง
ตอนนี้หนูสบายใจแบบนี้ปะ
ๆแบบนี้ดีกว่า
เราเรากลัว
ลิลลี่คุยตลอดค่ะ หนูก็ถามลิลลี่ตลอดว่าแม่งานเยอะไหมอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าลิลลี่อะคุยกับคุณแม่ตลอดเลยแต่ว่า
หนูก็มีอะไรก็ถามลิลลี่ไป แต่ว่าตอนนี้แก happy ดีเพราะว่างานก็เยอะ
สำหรับประเด็นที่มีคนมาทวงเงินกลางไลฟ์หมวกกันน็อกทวงเงินกลางไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ทวงจริงๆ
อืมทางนี่แม่
ทุกคนบอกว่าโทรหาหนูอะทำไมโทรยากพอเจ้าหนี้โทรติดเขาโทรเบอร์ส่วนตัว
เออ
เพราะว่าเจ้าหนี้คนเนี้ยประมาณห้าหกเดือนที่แล้วหนูเคยโทรไปเคลียร์แล้วว่าหนูจะไปเอารถมาคืน เพราะว่าบริษัทรถเขาฟ้องแม่ พอหนูจะเอาตอนนั้นอะแต่หนูขอผ่อนเดือนละแสน แต่เขาไม่รับ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าไม่รับเขาก็เอารถส่งออกอะไรสักอย่าง
อ่า
พอวันนี้ที่หนูประกาศในรายการพี่หนุ่มว่าหนูจะจ่าย เขาเลยติดต่อกลับมา
อ่ะ
หนูบอกว่าหนูไม่ได้จะจ่ายเจ้าหนี้ หนูจะให้แม่
อืม
และหลายคนบอกว่าแล้วทำไมให้แม่ล่ะ ทำไมไม่ให้เจ้าหนี้ตรงล่ะ วัดใจไปเลย
ว่าแม่จะจ่ายให้
ถ้าคิดได้จริงอ่ะ หรือว่าคุณแม่แบบดีขึ้นจริงอ่ะ ยังไงแกก็ต้องทำได้ แต่ถ้าโอเค ถ้าสามล้านนี้มันแบบ ไม่โอเค ก็สุดท้ายแล้วทุกคนก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้ดีขึ้น
แล้วพอเราไม่จ่ายแล้วเขาทำยังไงอะ
มันไม่ใช่ความผิดของหนูอ่ะนึกออกปะเออ
อืม
เหมือนตอนนี้คุณแม่ก็ไลฟ์ขายของ
แกก็ทำงานแหละค่ะ แต่ว่าแกก็ดีขึ้นเยอะนะ หลังจากที่ฟังกับลิลลี่เนี่ย แล้วก็ถ้าถ้าถ้ารับเงินสามล้านนี้หนูก็มองว่าถ้าแกคิดแบบเริ่มต้นใหม่อ่ะ
เรา
มันจะมีแต่เรื่องที่ดีเกิดขึ้น
หนูจะปล่อยให้ปัญหานี้ทิ้งไว้นานไหมเจนนี่เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ได้คุยกันนานมันอาจจะไม่ได้คุยกันอีกเลย
ไม่รู้สิคะ หนูมองว่าเวลามันทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
ก็ตอนนี้ก็คือสื่อสารกับคุณแม่ผ่านลิลลี่ใช่ไหม
เราเรา
ใช่ค่ะ
เราคิดว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะคุณแม่
โอ้ยหนูเหมือนเดิมได้ หนูเหมือนเดิมได้ปึ้ง หนูเหมือนเดิมได้เลย แต่ว่าทุกอย่างมันต้องเกิดการเรียนรู้แก้ไขและปรับปรุง
เออ
แต่มันต้องพูดคุยกันแบบเปิดใจจริงๆก่อน ที่ไม่ใช่แบบ ยังไม่ได้คุยกันเลยว่ามันจะทำกันยังไงแล้วมาแบบเอ้ยฉันรักเธอนะอย่างเงี้ย มันก็ดูฝืดกันไปหน่อย
เจนนี่กลัวไหมว่ามันจะมีดราม่ากับแม่ขึ้นมาอีกเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีอะไรขึ้นมาอีกกับคุณแม่
ไม่กลัวนะคะไม่กลัวอะไรแล้วอ่ะ ไม่กลัวอะไรเลยค่ะ ไม่กลัวอะไรเลยจริงๆ กลัวอย่างเดียวคือกลัวลูกป่วย กลัวตัวเองสุขภาพไม่ดี
กูไม่ได้นอนเนี่ยนะ
ไม่กลัวอะไรเลยค่ะ ดราม่าอะไรได้หมดเลยอืม
เอออ่ะเขาบอกว่าให้
อ่ะเรื่องเรื่องเงินบริจาคตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้ว
ประมาณเกือบยี่สิบล้านค่ะ
อ่า
โอ้
ยังไงบ้างความรู้สึก
สาธารณกุศลอะไรบ้างที่ทำไป
เออ
ดีใจที่ได้ทำค่ะ แล้วก็ถ้าใครมองว่าทำเพื่อเลี่ยงภาษี ต่อให้วันนี้รัฐบาลไม่เก็บภาษีหนูก็ทำเท่าเดิม
เออ
อืม
ปกติเลยค่ะ อยากช่วยเพราะว่าเราเคยจนมาก่อน อยากไปเหมาแม่ค้าที่เราเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน
ในสองนาทีให้ครบครึ่งชั่วโมงเลย
อยากนำเงินจากออนไลน์ไปให้ออฟไลน์ อยากมอบรถโรงพยาบาลให้ผู้ป่วย อยากทำอะไรเงี้ย แล้วก็อนาคตเดี๋ยวจะมีโครงการที่ส่งเสริมคนท้องกับแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
อ่า
ความรู้สึกของคนที่ทำบุญแบบเราช่วยเหลือหลายภาคส่วนมากมันเป็นยังไงคะตอนนี้
มันอิ่มบุญมาก มันอิ่มมากกว่าที่จะมานั่งสนใจว่าใครจะมองยังไงเรื่องทำบุญและคือรู้สึกว่าให้คือเท่ากับจบ
อืม
ให้แล้วได้ความสุขคือจบ ถ้าให้แล้วเป็นทุกข์ก็จะไม่ให้แต่อันนี้คือให้แล้วมีความสุขค่ะ
อืม แสดงว่าเจนนี่ก็คือจะทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ทำไปเรื่อยๆเพราะว่ารายได้มันเยอะค่ะ ถ้ามันก็ตามรายได้เราแหละ
อืม
มาได้มาก็แบ่งไปได้มาก็แบ่งไปค่ะ แต่ว่าแบ่งในที่นี้ก็แบ่งคนที่เคยเป็นเหมือนเราในอดีต
แต่เรื่องเนี้ยคนชื่นชมเราเยอะมาก
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
อ๋อ มันเป็นกำลังใจให้เราได้ขนาดไหนในเรื่องเนี้ย
มันก็ฮีลใจได้ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะ manage ความคิดเราตั้งสติยังไงมากกว่า ถ้าวันนี้หนูไม่อ่านคอมเมนต์หนูก็สบายดีนะ
อ่
อ่า
จริง
า
ก็เลยเลี่ยงไม่อัด
มันก็เนี่ยไปกินข้าวอร่อยขึ้นตลาดเดี๋ยวดารามาบ้านก็นั่งมองหูเข้าไป
เออ
มีความสุขแล้วก็สินค้าเหมือนบางทีมันภูมิใจนะเหมือนแบรนด์กล้วยกล้วยตากอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คุณยายขายเองเงี้ยอยู่ๆมาขึ้นไลฟ์ขายได้เป็นล้านอย่างเงี้ย คุณยายเป็นลมนะเมื่อคืนอะ
อ่า
ที่พี่พุทธขายอะ
อ่าอ่า
เออกล้วยน้ำว้าอบช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเรารู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและถ้าสังเกตถ้าแบรนด์น้องใหม่ขาดทุนหนูลดให้ตลอด
อืม
อืม
แล้วเนี่ยบูธที่จะเกิดขึ้นในงานมหกรรมหนูก็ให้บูธที่เป็นอย่างเงี้ยมาขึ้นฟรีให้ติดบูธดาราเพื่อให้พี่ๆดาราช่วยขาย
อืม อืม
เราเราวางตัวเองไว้ยังไงบ้างเป้าหมายเราจะไปสุดที่ตรงไหนอะตอนนี้คนเริ่มแบบไอ้นี่กับเราแล้วตื่นเต้นกับเราแล้ว
เป้าหมายหนูตอนนี้เมื่อก่อนอ่ะหนูวางไว้ว่าเออมันน่าจะแต่หนูมั่นใจว่ามันมันได้ไปตลอดแหละคนดูจะพันสองพันมันก็ได้ตลอดเพราะที่ผ่านมาก่อนมันจะเกิดเหตุการณ์เนี้ยหนูกับลูกก็ไลฟ์กันห้าพันหกพันคนอยู่ตลอดอืมต่อให้คนดูสองคนก็ทำได้นะ
อืม
อยู่ที่ว่าใครจะจ้างหรือเปล่าแค่นั้น
แสดงว่ายอดไลค์ที่มันอาจจะ drop ลงจาก ช่วงแรกๆเราเข้าใจได้
มันมันไม่ได้ถึงขั้น drop ค่ะคืออันนี้ทุกคนอ่ะหนูบางทีพอโดนปั่นเยอะๆคนก็จะมองว่ามันเป็นอย่างนั้น
อืม
มันยัง mass อยู่นะพี่เมื่อคืนน้องพีน้องทีพี่บีมพี่ออยก็มาสองแสนกว่าแต่เราต้องเข้าใจแบบนี้ว่าคนดูช้อปปิ้งมาเก้าวันเจ็ดร้อยกว่าล้าน
เออใช่ใช่
เงินน่ะ มันไม่ได้หาง่ายๆนะ
อืม เงินสะพัด
บางคนทักมาบอกว่าวันนี้ไม่เข้าไปนะพี่กลัวเสียเงินอย่างเงี้ย
นะ
บางทีนะเจนนี่ก็มองว่าเออเราก็เข้าใจว่าเออมันเจ็ดร้อยกว่าล้านอ่ะเงินมันมันสะพัดไปหมดแล้วมันจะไปเอามาจากไหนมาซื้อกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเข้าใจหมดสิ้นเดือนค่อยมาใหม่ก็ได้
อ่า อ่
คนมองคนมอง
อะไรเงี้ย
า
ว่าเทศกาลหนูอ่ะมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันทำให้เออมันทำให้รู้ว่าคนไทยมีกำลังซื้อขนาดนี้เลยเหรอ
ทำให้เงินสะพัด จริงๆเศรษฐกิจเราแบบ
ดีใจดีใจค่ะถ้าถ้ามันเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้คือหนูดีใจแล้วก็ยินดีร่วมมือกับทุกฝ่ายไม่เป็นคัดค้านกับใครทั้งนั้น
เออเสริมเศรษฐกิจ
เอออ่ะประกาศ
เรียกเศรษฐีนีเจนนี่ได้ยัง
โอ้อย่าเลยค่ะเดี๋ยวคนเกลียดกว่าเดิม
อ่ะประกาศสิถ้าปีนี้ปิดยอดหมื่นล้านจะทำอะไร
ตอนนี้
ทำบุญ
เออ
ทำพันล้านไปเลย
เออ
ได้มาหมื่นล้านจะเอาไปจ่ายที่ไหนอะ
ประกาศเลยนะ เออ
จ่ายไงหมด
ตอนนี้ใช้เงินตอนนี้คนแบบเป็นห่วงเราเรื่องใช้เงินยังไงให้ไอ้นี่แล้วแหละ
เออทำบุญกับ
โอ้ยหนู
ใช้ยังไงให้หมดแล้วแหละเอาเงินไปเก็บไว้ไหน
แปดปีที่ผ่านมาหนูว่าหนูก็การันตีให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าหนูใช้เงินยังไงคือหนูก็มีมี
เออ
สมองหนูมันคิดเรื่องเงินอยู่ตลอดแหละว่าเราจะใช้จ่ายยังไงแบ่งยังไงเก็บยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำบุญยังไงอะไรเงี้ย ทำบุญน้อยไปด้วยซ้ำทุกวันนี้เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆเดี๋ยวทำเรื่อย
คนบอกว่าไม่ไม่รับงานโชว์แล้ว
ๆรับนี่ไงมาอยู่นี่ไง
หรอ
รับค่ะรับรับปกติแต่ว่าจะแบบดูคิวเอาเพราะว่าเดี๋ยวพอเดือนหน้าเป็นต้นไปหนูจะมีวันหยุดในหนึ่งสัปดาห์แล้ว
อืม
ตลาดก็จะมีวันหยุดแล้วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนที่มันเริ่มมีคนบ่นว่าช่องเล็กๆไม่มีคนดูแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามองถ้ามองตรงนี้เป็นประโยชน์นะเหมือนหนูดึงคนเข้า TikTok มากขึ้นเพราะเขาออกจากไลฟ์หนูเขาไปเจอไลฟ์คุณนะ
อืม
อะไรเงี้ยคือเราต้องมองให้มันเกิดประโยชน์เราอย่ามองให้มันอคติ
อื ขออีกคำถามหนึ่งมองตัวเองถ้ามองกลับไปในวันที่เจนนี่ที่ตัวเองบอกว่าตัวเองจนอ่ะเจนนี่เวอร์ชันจนกับเวอร์ชันปัจจุบันเนี้ยเรามองตัวเองยังไงบ้าง
หนูว่าหนูน่ารักขึ้นนะ
เจนนี่เจนนี่พันล้านกับเจนนี่เวอร์ชันจนอ่ะ
หนูว่านิสัยหนูน่ารักขึ้นนะ
อ่า
เมื่อก่อนหนูน่าไม่ค่อยน่ารัก
เออ
มันยังไม่มากพอหรออะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าการที่เรามีเงินแล้วเราน่ารักกว่าเดิมนั่นแปลว่าเรามาถูกทางแต่จะให้น่ารักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันยากเพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีความสุขด้วยหนูขออนุญาตแบบขออนุญาตเป็นคนมันทั่วไปด้วยอ่ะที่แบบหายใจได้จดได้เลยได้อะไรอย่างเงี้ย เออเพราะบางทีอ่ะพอบูมหน้าเศร้าเจนนี่ใช้งานบูมหรือเปล่าอ่ะพอเจนนี่กินมาม่าเอ้าไม่มีที่บ้านไม่มีอะไรกินไม่บ้านไม่เตรียมหรออะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมเจนกินกุ้งบูมกินมาม่าอะไรเงี้ย
เออ
คือ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อืม
เราก็คนทั่วไปเลยเราคือ feel เพื่อนคุณอ่ะคุณแบบมันปกติมากบูมก็ไม่ได้อยากกินกุ้งบางทีอะอะไรเงี้ยเออ
เออ
มารีบปิดไลฟ์พี่จะไปหางานให้เจนนี่
ได้
เอาวันนี้
สำหรับพี่ๆสื่อนะคะได้ได้ได้ก็คือเออเป็นตัวแทนสักคนเดียวพอเนาะ
อ่าแวะไปหาที่บ้านได้ไหมแวะไปหาที่บ้านได้ไหม
เดี๋ยวจะเชิญไปที่บ้านดีไหม
อ่า
จิ้มดีๆนะ
ใช่แต่ว่าฝากโปรโมทมหกรรมยูเจนได้ไหม
หลังจากนี้หลัง ได้เลยหลังจากนี้จะมีศิลปินดารามาเซอร์ไพรส์อีกไหม
เยอะมากเยอะมากค่ะแต่ไม่บอกแล้วว่าใครล่วงหน้าเพราะเดี๋ยวมีดราม่า
อ่า แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยจะมีไหม
เอาแบบช็อกไปเลยแบบว่ามี
เออ หรอ
ต่างประเทศ
อู้
ใครนะ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศเหรอ
จริงๆแต่ไม่ไม่พูดชื่อดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยผู้ใหญ่เขาแบบเขาจัดการกันเองหนูไม่รู้เรื่องหน้าที่หนูคือค่อยนั่งมองเขาอยู่อย่าง
อ่า
แต่มี
สงบเรียบร้อยแบบ
แต่มีแน่นอนมีแน่นอน
มีค่ะมีค่ะ
อ่า
แล้วก็
อ่ะมา
พรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยนะคะ
เออ บุกบุก
เข้ากี่ตัวแล้วเข้ากี่ตัวแล้ว
บุกอะไรนะ
กำลังดีลไว้ประมาณเป็นสิบตัวเลยค่ะแต่ว่ายังรับเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ขายของคนอื่น
อ่า
แต่เถ้าแก่น้อยเนี่ยเราแบบเถ้าแก่เกลเนาะ
เห็นว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์กันทั้งบ้านเลยตอนนี้มีผลิตภัณฑ์เยอะมาก
อ่าพี่ยิวก็ได้น้ำหอมมาดามฟินแต่ว่าเจนนี่ก็เถ้าแก่น้อยแต่เจนนี่ยังยังขอดูก่อนรายละเอียดเป็นยังไงเพราะว่าเรายังอยากจับของคนอื่นอยู่
อ่า เออ
ละครด้วยใช่ไหม
มีละครของคุณแม่ดวงดาวกับพี่เติ้ลเดี๋ยวเขาคุยกันหลังบ้าน
โอ้ย
มีเห็นที่เซ็นสัญญากลางไลฟ์
แล้วก็มีไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่เว
ฉันจะเกิดเป็นเจนนี่แล้ว
อ่า
พี่เวไทเทเนียมใช่ไหมพี่บอยเว
มิวสิกอะไรนะ
มีงาน music ที่จะเกิดขึ้นยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดธันวานี้ที่สวนผึ้ง
ดิวสดเมื่อวานเลย
อะไรออฟแลนด์นะยังจำชื่องานไม่ได้
ใช่ใช่เดิน
Music of
ชื่อชื่อสวนพึ่งเดิน
of Land
เขา
สวนผึ้ง
of Music
บอกว่า
แล้วไปขึ้นวันเดียวกับพี่เจฟว้าย
เขาบอกว่าตอนนี้เจนนี่เอาไม่ลงแล้วใครก็เอาเจนนี่ไม่ลงกันเนี่ย
เออ
ฟังนะ
เอาไว้ลง
ตอนนี้ก็เอาไปลง
คือวันนี้หนูยังแคร์คอมเมนต์อยู่หนูยังใช้ชีวิตที่อยากให้ทุกคนเป็นคนสำคัญอยู่ทั้งๆที่หนูสามารถใช้ชีวิตโดยที่หนูไม่ต้องซีเรียสกับอะไรแบบนี้ก็ได้
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นอย่ากดดันหนูเยอะเพราะถ้ากดดันหนูเยอะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออยังเป็นเจนนี่คนเดิม
ยังเป็นเจนนี่ที่พร้อมจะปรับปรุงตัวเสมอเพื่อทุกคน
อ่า
อืม
โอเค
เอ
ขอบคุณนะคะ